เพราะถ้าคุณเอื้อผลประโยชน์ทุกอย่าง และมี shortcut ระบบนี้จะล่มสลาย มันจะล็อกดาวน์ไม่ได้จริง แล้วมันจะเสียหายหนักกว่าเดิม คนฆ่าตัวตายรายวัน เจ้าสัวที่รวยอันดับหนึ่งของประเทศไทยหนึ่งปีรวยขึ้นแสนล้าน ทำได้ยังไงวะ สอนหนูหน่อย โอเค สรุปแล้ว ฝากถึงรัฐบาลนะคะ หนึ่ง สองชุดที่คุณต้องตั้งขึ้นมาด่วนด่วนด่วนเท่าๆกับศูนย์พักคอยและศูนย์พักคอยขอบคุณมากๆนะท่านอัศวินขวัญเมืองที่ตั้งศูนย์พักคอยขึ้นมา สองพันห้าร้อยหกสิบ เตียงแต่อยากจะบอกท่านว่าขอเพิ่มค่ะเนื่องจากว่าคนติดเชื้อใหม่หมื่น ซึ่งมั่นใจ แม่หมอจะกลายเป็นแม่หมอไสยศาสตร์อยู่แล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าคุณเห็นหมื่นห้าแน่นอน เมื่อคุณเห็นหมื่นห้า แล้ว คนป่วยแล้วคนหายกลับบ้าน ไม่ถึงหมื่น คุณมีตกค้างบวกไปเลยวันละห้าพัน สามพัน สองพันคุณบวกไปเลย นั่นคือจำนวนศูนย์พักคอยที่คุณต้อง isolate เขา home isolate ของประเทศไทยทำไม่ได้ ทำมันจะติดทั้งบ้านและบ้านนั้นจะกลายเป็นคลัสเตอร์ คุณต้องเอามาศูนย์พักคอยนี่แหละ แล้วมอนิเตอร์ว่าเปลี่ยนจากเขียวเป็นเขียวอ่อนเขียวเข้มเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นแดงเมื่อไหร่ สุดท้ายการรักษาโควิดวันนี้ definite คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการรักษาที่มันถูก ตรงเป๊ะๆอ่ะมันมีแค่สองสิ่งอย่างแรกฉีดสเตียรอยด์เดกซ่าอย่างที่สองกินยาฟาวิพิลาเวียอย่างที่สามถ้าไม่ไหวใส่เครื่องช่วยหายใจมันมีแค่นี้ดังนั้นไอ้แค่นี้นี้นั้นไม่ต้องอยู่ในโรงพยาบาล นอกจากคนที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ และคนที่เฝ้าระวังว่าจะต้องใส่เครื่องช่วยหายใจซึ่งก็คือโรงพยาบาลและ ไอ ซี ยู คนที่แดงและแดงเข้มที่หมอกำลังพูดถึง ผู้ป่วยเขียวอ่อนเขียวเข้มเหลืองส้ม ไม่ต้องอยู่โรงพยาบาล อยู่โรงพยาบาลสนามเอายาฟาวิออกมาซึ่งตอนนี้เอาออกมาได้แล้วดีใจมากคุณต้องแบ่งเตียงศูนย์พักคอยเพิ่มขึ้นอีกให้มันแมทชิ่งกับจำนวนผู้ป่วยที่ เป็นอยู่ สองส่วนคุณต้องทำเหมือนที่คุณตั้งสบคขึ้นมา เหมือนคสช เหมือนอะไรที่เป็นชุดเฉพาะกิจอันนี้เฉพาะกิจมากๆคุณทำอันนี้คือเพื่อเยียวยาและช่วยแถลงทุกวัน เหมือนที่คุณแถลงคสชทุกวัน เหมือนที่คุณร้องเพลงออก ทีวีทุกวัน เหมือนที่เราจะทำตามสัญญาทุกวันอยู่จ่ายห้าปีเหมือนที่สบคแถลงทุกวันคุณต้องแถลงทุกวันว่าคุณเยียวยาอะไรไปบ้าง และอีกชุดทำงานหนึ่งคือ เมื่อคุณล็อกดาวน์ โรดแมพในการที่จะ ปลดการล็อกดาวน์และเปิดเมือง อันนี้แหละ ที่ต้องใช้คนที่มีสมอง ถ้าประเมินแล้วว่าสมองไม่ถึงกรุณาลาออกและอย่าทำลายประเทศขนาดนี้อีกแล้วเลยค่ะท่าน ด้วยความ ไม่เคารพ วันนี้จริงๆอยากจะพูดเรื่อง ทางเลือก ถ้า คนอยากจะออกไปฉีดวัคซีนข้างนอกแล้วกลับมาจริงๆแล้วจะต้องใช้ งบประมาณเท่าไหร่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังไม่ได้รีวิวต่างๆใดๆ เรื่องนี้มันด่วนที่สุดและด่วนมาก ฉะนั้นขอให้โฟกัสเรื่องนี้ และส่งเสียงตะโกนเยอะๆถึงรัฐบาล ขอ ขอ ถ้าเสียงประชาชนคนหนึ่งถ้าเสียงหมอความงามคนหนึ่ง มันจะสามารถสะกิดต่อมอะไรท่านได้ การเอาชีวิตมาเสี่ยงก็คุ้มอยู่ หมอคนหนึ่งออกมาพูดว่า อย่าด้อยค่าซีโนแวคเพราะว่ามีผลวิจัยชัดเจนว่ามันลดอัตราความรุนแรงเนื่องจากการติดเชื้อโอเค buy buy in ไม่ใช่ buy อันนี้ซื้อ มันลดความรุนแรงจริง ดีกว่าไม่ฉีดวัคซีนใดๆเราจึงนี่คือสาเหตุของการสั่งซื้อซิโนแวคหลายๆล็อตตลอด keep buying เป็น เอฟ ซี ที่หนึ่งในโลก เดี๋ยว เขาเทียบวัคซีนกับวัคซีนไม่ใช่วัคซีนกับน้ำเปล่าปะวะ ตรรกะคือ คุณจะบอกว่าอ๋อฉีดซิโนแวคไปเหอะเอ่อ ออเดอร์มันเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันดีกว่าไม่ฉีด ใช่มันดีกว่าไม่ฉีดแต่มันมีอะไรที่ดีกว่าให้ฉีดทำไมไม่สั่ง อืม และฉีดไปเถอะนะซิโนแวคเนี่ย ถึงจะฉีดเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ คุณท่องคำว่าชิลีโมเดลไว้เลย ชิลีเนี่ยฉีดซิโนแวคเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กลับมาปิดเมืองอีกรอบนึง เพราะมันกันตายไม่กันติด ไม่กันต่อ ไม่กันแพร่ต่อ คุณกันตายอย่างเดียว แต่คุณไม่กันติดไม่กันแพร่ต่อ Herd Immunity คืออะไร คือคนทุกคนมีภูมิ เปิดเมืองได้ เวกัสไม่ใส่แมสแล้วจ้ะ รีสอร์ทเวิลด์ ไอ คาสิโนเพิ่งเปิดจุดพลุใหญ่โตไปดูใน ไอ จี Story หมอได้ ไม่ใช่รูปเก่า ไม่ได้เที่ยวทิป ไม่ได้ throwback ของจริงเลย ประเด็นอยู่ที่ว่า เมื่อคุณรู้ว่าวัคซีนที่คุณใช้มันไม่ทำให้เกิด herd immunity คุณจะดันทุลังใช้และใช้กับบุคลากรด่านหน้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ คุณมีสงคราม แล้วทหารของคุณด่านหน้าตายเรียบ คุณจะมีวันชนะสงครามนี้ไหม
หมอต้องพูดอย่างนี้นะ มันเป็นความเศร้าสลดใจมากๆนะคะ ที่หมอ อาชีพที่ไม่เคย ถูกสอนมาให้ฆ่าใคร เราถูกสอนมาว่าถึงแม้ว่าศัตรูอยู่ตรงหน้า มึงก็ต้องรักษา นี่คือ medical ethics ซึ่งแปลว่าจริยธรรมทางการแพทย์ คุณอยู่ในสงคราม ทหารตรงข้ามโดนระเบิดมา คุณยังต้องรักษาเลยค่ะ นี่คือการแพทย์ เราไม่เคยถูกสอน ให้ปล่อยใครตาย แต่เมื่อมันเลือกไม่ได้ มันจำเป็นต้องเลือก แต่ไอความว่าเลือกไม่ได้ ไม่ใช่การเอาผู้ป่วยสีเขียว ซึ่งไม่จำเป็น ไม่จำเตียงในโรงพยาบาลไม่จำเป็นสำหรับเขา เอาไปเข้าโรงพยาบาล และเอาเหลืองส้มแดงแดงแจ๋ให้นอนรอความตายอยู่ที่บ้าน อันนี้แหละคือปัญหาของระบบสาธารณสุขของไทยณบัดนาว ถ้าคุณไม่แก้ไขในวันตรงนี้ อาทิตย์หน้าคุณเห็นผู้ติดเชื้อแตะหลักหมื่น แล้วคุณจะเห็นคนตายหลักร้อย คอยดู ซึ่งหมอไม่เคยอยากจะให้มันเกิดขึ้นเลย ขอให้หมอพูดทุกอย่างวันนี้ผิด ไม่เคยคิดอยากจะให้มันเกิด แต่ มันมีสองอย่างอะคือการยอมรับความจริงกับ daydream อะฝันกลางวัน ซึ่งหมอเลือก ที่จะออกมาพูดความจริง ยอมรับกันไปตรงๆเลย ไม่ใช่มาบอกว่า เฮ้ย ถ้าฉีดไฟเซอร์ ให้แพทย์ด่านหน้า ก็ยอมรับไกลๆว่าซีโนแวคมันไม่กันติด มึงไม่ต้องยอมรับแล้วปะวะ เอาจริงๆมีใครไม่รู้ สั่งกันอยู่นั่นแหละเป็น เอฟ ซี หาอะไรนักหนา ไม่ใช่ เอฟ ซี หรอก แล้วเขาไม่ได้โง่ด้วยหมอบอกเลย เราซื้ออันนี้จากสสวิโรจน์นะคะ เราซื้อซีโนแวคแพงกว่าอินโดนีเซียได้ยังไงวะ ใช่ไหมอืมเพราะว่า เจ้าของก็อยู่ใกล้ๆนี่เองทำไมเราซื้อแพงกว่าเขาโดสละ เก้าสิบแปดจุดห้า บาท คือง่ายๆร้อยหนึ่ง เราซื้อแพงกว่าเขาร้อยหนึ่ง เราซื้อมันมาแล้ว สิบเก้าจุดห้า ล้านโดสก็คือยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านร้อยหนึ่งเงินทอนคือ สองพัน ล้าน และเรากำลังจะซื้อและซื้อจะซื้อและซื้อแน่ๆไม่มีใครซื้อแบบไม่มีอะไรกั้นซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังซื้อแบบไม่ฟังเสียงหาเหวซาตานใดๆอีกห้าสิบล้านโดสมาชัวร์ๆอะไรคือคำว่า แอสตราเซเนกา คือวัคซีนหลักของชาติไทย สุดท้าย มาดามแป้งบอกว่า เราก็จะ ส่งได้ในเดือนมิถุนาซึ่งมันก็มีเราซื้อแพงกว่าเขาร้อยหนึ่ง เราซื้อมันมาแล้ว สิบเก้าจุดห้า ล้านโดสก็คือยี่สิบล้าน ยี่สิบล้านร้อยหนึ่งเงินทอนคือ สองพัน ล้าน และเรากำลังจะซื้อและซื้อจะซื้อและซื้อแน่ๆไม่มีใครซื้อแบบไม่มีอะไรกั้นซื้อแบบไม่บรรยะบรรยังซื้อแบบไม่ฟังเสียงหาเหวซาตานใดๆอีกห้าสิบล้านโดสมาชัวร์ๆอะไรคือคำว่า แอสตราเซเนกา คือวัคซีนหลักของชาติไทย สุดท้าย มาดามแป้งบอกว่า เราก็จะ ส่งได้ในเดือนมิถุนาซึ่งมันก็มีตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามสิบเลยค่ะ ปัจจุบัน เจ็ดกรกฎาคมแล้วจ้ะ ซิโนแวคอยู่ดีๆก็เนียน shortcut ปรึ๊สเข้ามาเป็นวัคซีนหลักของชาติเฉย คิดถึงเงินทอนง่ายๆอันนี้คือที่สสวิโรจน์ออกมาแหกว่า เราซื้อแพงกว่าชาวบ้านเขาเนี่ยโดสละร้อย เราซื้อเจ็ดสิบล้านโดส นั่นคือ นั่นคือ เจ็ดพันล้านบาทนี่คือเงิน เงินอะไร นี่ไม่นับนะว่าซีโนแวคมันต้องบวกกำไรไว้อยู่แล้วปะวะมันไม่ได้ทำเพื่อเพื่อการกุศลแน่ๆถูกไหม เพราะซีโนแวคเป็นเป็นซีโนแวคเป็นบริษัท เอกชนซึ่งไม่ support โดยรัฐบาลจีนฉะนั้น มันคือความแตกต่างระหว่างซีโนแวคกับซีโนฟาร์ม เทคโนโลยีไม่เหมือนกัน ใช้วัคซีนเชื้อตายเหมือนกันแต่เทคโนโลยีไม่เหมือนกันเลยถามหมอว่า ซิโนฟาร์มมันกันติดกันอะไรอย่างนี้ไหมคะหมอ พูดตรงๆว่า ถ้า information มาจากรัฐบาลแบบรัฐบาลไทย หรือมาจากรัฐบาลแบบรัฐบาลที่อุ้มแจ็คหม่ากับฟ่านปิงปิงหายไปได้ทั้งไตรมาสเนี่ย ไม่เชื่ออะไรมึงหรอก พูดตรงๆนะ ดีนะ ไม่ใช่คนจีน ไม่งั้นหมอเคสก็จะหายไปสามเดือนเช่น
เราไม่รู้ เนื่องจากว่า มันเหมือนมาถามหมอว่าเกิดอะไรขึ้นในเกาหลีเหนือ ไม่รู้ โอเค นั่นแหละค่ะ ประเด็นของ ซิโนฟาร์ม ซิโนแวค แต่ผลทั้งโลกเนี้ย ออกมาบอกเลยว่า inactivated vaccine ไม่ทำให้เกิด herd immunity มีหลายประเทศมากๆ ชิลีโมเดลอย่างเงี้ย ทุกอันเลยที่ฉีดวัคซีนเชื้อตายไป แล้วต้องกลับมาปิดประเทศอีก ซิโนฟาร์มก็ไล่ไล่ปิดกันเต็มไปหมดแล้วเนี่ย ฮ่องกงออกมามีผลวิจัยชัดเจน ว่าซิโนแวค กันการติด การการตายเนี่ยกันได้ มีนายแพทย์คนหนึ่ง คนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่หมอนิธิ อีกคนหนึ่ง ที่หมอพูดไปเมื่อกี้ บอกว่าเพิ่งจะบอกวันนี้เลยไปอ่านข่าวไทยรัฐได้ ตอนนี้คือ เครียดมากจนต้องไปเม้นในที่ต่างๆ หมอมีทวิตเตอร์ด้วยนะคะ ไม่ต้องไปตาม เนื่องจากว่าบางครั้งคืออยากจะเม้นอะไรให้มันแบบ แต่ตอนนี้ฟีด ไอ จี คือ sniper แบบ ถ้ามีแสงสีแดงอยู่ตรงหัวนี่ก็ไม่ต้องตกใจอ่ะ กูคงถูกยิงหัวตายอ่ะ นึกออกใช่ไหม อืม